สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงอยู่ที่โกดังสามนะคะรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ จะมารีวิวนะคะรถครอบครัวนะคะ ราคาถูกผ่อนสบายให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คุณลูกค้าเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมตั้งขายกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นโตต้านะคะ Avanza นะคะ หนึ่งจุด ห้า จี นะคะ ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทกับบริษัทเพชรยนต์นะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ ผ่อนสบายราคาถูกนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมตั้งขายกันแล้วนะคะ และที่สำคัญคันนี้ยังไม่ติดจองเลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะมารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากภายในนะคะ แล้วก็รอบตัวรถกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าตัดกับสีตัวรถนะคะ แล้วก็โลโก้ตรงกลางนะคะ จะได้เป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ แปดเก้าสองห้า นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านล่างนะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้แม็กขอบ สิบห้า นะคะ ได้แม็กไทยเดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า ทั้งสี่ล้อกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ เขาจะติดกับตัวข้างหน้ารถมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ขอบของเขานะคะ ก็จะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้ามือจับก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ขอบก็จะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ แล้วก็มีสปอยเลอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ เจ็ดที่นั่งนะคะ ราคาถูกแน่นอนนะคะสำหรับ Toyota Avanza ของเรานะคะ หนึ่งจุด ห้า จี นะคะ ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทกับบริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ Toyota Innova คันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงปักหมุดเบอร์โทรไว้ให้เลยนะคะด่วนๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยค่ะ ว่าคันนี้เขามีออปชันฟังก์ชันอะไรที่มันน่าสนใจกันบ้างนะคะ ตามนี้มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็น ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ คุณลูกค้ามือจับก็จะได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ได้เป็นกระจกปรับด้วยมือนะคะ แล้วก็ได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีเทานะคะ เขาออกสีดำๆนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ มาพร้อมกับ เครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ได้เป็น แอร์ อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าตรงกลางนะคะ มีที่วางแก้วมาให้นะคะ เบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดด้วยลวดลายสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ภายในพื้นที่กว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าด้านหน้านะคะ เขามีแอร์ให้หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ สี่ตัวกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะ ภายในกว้างขวางแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะสตาร์ทรถให้กับคุณลูกค้าว่าคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่เท่าไหร่นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ เช็คดูได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดด้วยลวดลายสวยงามแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นพรมกระดุมนะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ เขามีที่ใส่เอกสารมาให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะ เขาก็จะมีที่วางแก้วมาให้นะคะ เป็นพรมกระดุมออกสีดำออกสีเทาๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะนี่สามารถพับเบาะนะคะขึ้นแบบนี้ได้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนี่เลยนะคะ ก็จะมีพื้นที่ให้กับสำหรับเด็กนะคะ หรือผู้ใหญ่นะคะ ตัวเล็กๆนั่งได้อีกสองที่นะคะ ลูกค้าจะพับเบาะลงนะคะ หรือเอาเบาะขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะมีพรมสีเทาสวยๆแบบนี้ขึ้นนะคะ สามารถพับเบาะแบบนี้ได้นะคะ สามารถให้คุณลูกค้าขึ้นไปแบบสะดวกสบายได้เลย แล้วก็มีแอร์นะคะ แอร์หลังให้อีกสามตัวนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มีไฟตรงกลางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านี่เลย เราเก็บรายละเอียดคันนี้ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ออปชั่นฟังก์ชันของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะ ราคาถูกผ่อนสบายนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยว่าริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะ คุณลูกค้าแอร์นี่คือเย็นฉ่ำ สบายแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าคือ เป็นรถที่แบบ ราคาถูกจริงๆนะคะ คุณลูกค้านั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้เลยเขามีช่อง ข้างๆนะคะ สามารถวางแก้วน้ำหรือขวดน้ำได้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถครอบครัวราคาถูกผ่อนสบายนะคะ ก็แนะนำเป็น Toyota Innova หนึ่งจุด ห้า จี คันนี้เลยนะคะ ได้ปีได้เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆนะคะ คุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทกับบริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะน็อตเดิมไม่ขยับนะคะ ยางเดิมนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของนี่เลยนะคะ ที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ เปิดออกมาเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ นี่เลยนะก็มีพื้นที่ กว้างขวางพอสมควรนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ เป็นพรมสีเทาแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตต่างๆนะคะ ก็น็อตเดิมนะคะ ไม่ขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าสีไม่ถลอกไม่เคยขยับเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ คุณลูกค้ารอยถลอกด้านหลังไม่มีนะคะ ยางก็ได้เป็นยางเดิมๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะรถเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟสองป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ แปดเก้าสองห้า นะคะ ด้านหลังเขาก็มีที่ปัดน้ำฝนแล้วก็สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามมาให้กับคุณลูกค้าครบชุดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถครอบครัวคันนี้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ก็แนะนำให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ รถ ครอบครัวคันนี้ก็ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงปักหมุดเบอร์โทรของพิงไว้ให้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มาค่ะ
คุณลูกค้าสังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้าน็อตเดิมไม่ขยับนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวคานก็จะมีตัวน็อตนะคะน็อตเดิมไม่ขยับเลยนะคะ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะแผ่นเพจนะคะ ลูกค้าเช็คดูได้นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ คุณลูกค้าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะน็อตเดิมนะคะ คุณลูกค้าน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสติกเกอร์มอกนะคะ คุณลูกค้ารถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty จากบริษัทอีก สามสิบ วันด้วยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ จะมีการเช็คของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก น้ำมันเกียร์ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้ารับรถไปแล้วนะคะ เรามี warranty ให้กับคุณลูกค้าอีก สามสิบ วันด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Innova นะคะ หนึ่งจุดห้า จี นะคะ ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทกับบริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ก็ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อมาหาพิงเพชรยนต์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะ จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนนะคะ ส่วนลูกค้าที่ติดเครดิตนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เรามี leasing รองรับให้กับคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเพียงแค่ลูกค้านะคะที่ติดเครดิตนะคะ มีงบดาวน์นะคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีคนค้ำที่เป็นกรรมสิทธิ์เจ้าบ้านนะคะ ก็ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้านะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ